ธีดาวน์โหลดเพลงจากช่องทาง YouTube EP 2 แบบเชิงลึกสอนละเอียด อันนี้คือให้ทุกคนได้เห็นหน้าจอโน้ตบุ๊กเลยนะคะ กรณีที่เราไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงบ้าง ไปปุ่มไหนบ้าง สเต็ปที่ 1 ให้เราเข้ามาดูลูกศรนะคะที่เขียนคำว่า Google มาเลยค่ะ เอาเมาส์มา เลื่อนมา ตรงนี้นะคะ Google กดเข้าไป พอมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมให้เราพิมพ์คำว่า YouTube นะคะ หรือมี 2 รูปแบบนะคะ พิมพ์ช่องทาง YouTube นะคะ หรือเอาเมาส์มาชี้ตรงคำว่าแอป Google แล้วก็ติ๊กลงไป แล้วก็ติ๊กเข้ามา YouTube เดี๋ยวขยายให้เห็นหน้าจอกว้างๆแบบนี้นะ เสร็จแล้วเอาเมาส์ไปชี้ตรงรูปลูกศรที่เป็นรูปของเรา ติ๊กเข้าไป มันจะมีคำว่า YouTube Studio แล้วก็ติ๊กเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนมา เราจะเห็นคำว่าคลังเพลงและเสียงเพลง ให้ทุกคนเลือกดนตรีนะคะ เพลงที่เราต้องการนะคะ มันมีทั้งประเภทนะคะ ประเภทอารมณ์แบบไหนคลาสสิก ประกอบภาพยนตร์เทศกาล หรือตรงนี้นะคะ เพื่อเอาไปประกอบกับคลิปวิดีโอ ถ้าเราชอบเพลงนะคะ ให้เราเลื่อนมือมา พิมพ์คำว่าดาวน์โหลดนะคะ พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด กดเข้าไป มันจะเป็นลูกศรอยู่ด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะโน้ตบุ๊กแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะว่าสิ่งที่ดาวน์โหลดแล้วทุกคนจะไปอยู่ในหน้าตารูปแบบเดสก์ท็อปหรือว่าไฟล์นะคะครูยุ้ยส่วนใหญ่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ทีนี้พอกลับมาหน้าช่องทาง YouTube ของตัวเอง เพื่อเอาไปใช้ตัดต่อในมือถือกรณีที่เราใช้มือถือในการตัดต่อ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าจอคำว่าปกติแบบนี้นะ หน้าจอเป็น Google แบบนี้นะคะ แล้วเอาเมาส์ไปเลื่อนคำว่าแอปนะคะ แล้วก็เลื่อนคำว่า Drive พอเสร็จแล้วนะคะเข้ามาคำว่าใหม่ แล้วก็อัปโหลดนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ดาวน์โหลดตรงเนี้ยให้ทุกคนไปดูหน้าจอโน้ตบุ๊กแต่ละคนนะ ว่าสิ่งที่เราดาวน์โหลดเพลงมา มันอยู่ตรงไหนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาเป็นรูปสัญลักษณ์เป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเสียงเพลงนะคะ เข้ามาจุด 3 จุด แล้วก็พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด กรณีที่เราไปเปิดที่มือถือของเรานะคะ เวลามือถือเราก็จะต้องเข้าไปที่แอป Studio ไปโหลดไดรฟ์เข้ามานะ มันมีแอปนะคะคำว่าไดรฟ์ตัวเนี้ยนะคะ ทุกคนเนี่ยสัญลักษณ์แบบเนี้ยเพื่อให้ทุกคนนะคะจะได้ไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ สอนแบบรายละเอียดเชิงลึกนะคะ แบบหน้าจอโน้ตบุ๊กให้ทุกคนได้เห็นแบบรายละเอียดแบบนี้เลยเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครที่คิดว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะ กดถูกใจ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูยุ้ยด้วยนะคะ